สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันนะพี่น้อง ฟ้าฮ้องบึ้มบึ้ม ฝนตกจากจาก พี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย แต่ว่าสิ่งที่บ่ดีใจก็คือโทรถามทางบ้านนะคะ ว่าทางบ้านตี๋เล็กฝนตกบ่ เขาเจ้าว่ามิดมีซีซ้อนพี่น้อง แม่น
แจ้งอีหลี
ตี๋เล็กเลยว่า ไปเฒ่า ขึ้นรถไปหดน้ำต้นไม้ ทางนี้นอนได้ตื่นหนึ่ง ฝนตกนี่กำลังเซานี่ เป็นตาเหลือใจบ่พี่น้อง แสดงว่ามันตกแต่บ้านเฮาติ หรือจั่งใด โทรไปอยู่ชุมพลนั่น ถามอันเขาเจ้า เขาเจ้าว่าบ่ตกว่าซั่น อุตส่าห์ดีใจว่ามื้อนี้สิได้พักผ่อนอยู่บ้าน บ่ได้ไปหดต้นไม้ซั่นเด้ เพราะว่ามันขี่รถดู๋แล้ว ก็เลยว่าถ้าไปหดมื้อหลังฝนตกแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ว่ามันไปตกฮอดไส นำหาฝนสิไปหาให้มันก่อน ช่วงนี้ยังตกอยู่นะคะทุกคน ซุ่มซ่ำอยู่แถวบ้าน เพราะว่าบ้านมันสิมีแต่ป่ายาง ทางบ้านตี๋เล็กมันบ่มีป่ายางเด้ มีแต่ทุ่งนา ชุ่มฉ่ำจ้า มีแฮง ดินมีแฮงคัก พอฝน ต้นไม้แถวบ้านก็มีแฮง แต่ว่าระหว่างที่ฝนตก อันหมู่วุ้นคือจั่งหมู่เฮานี่ดีใจเด้พี่น้อง แต่ผู้อาชีพที่เขาเสียใจก็คือ <laughs> คนกรีดยาง เขาบอกว่า โอ๊ย ตกมาอีกแล้วว่าซั่น ยางก็บ่ได้กรีด บ่มีเงินใช้ว่าซั่น เอ้า บัดเฮาล่ะอยากให้ฝนตก พอให้ต้นไม้ได้ฝนได้ชุ่มฉ่ำ บ่แม่นติพี่น้อง นี่ล่ะอาชีพไผอาชีพมัน ตอนนี้ยังตกอยู่นะคะ ถนนเส้นนี้คือตก ถ้าเบิ่งว่าสิไปตกฮอดไส นี่แหละเนาะ เขาว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้า แต่ว่าทางนั้นแจ้งเนาะ ดีใจเบิดว่ามันตกทั่วฟ้าอยู่แล้ว บัดใดว่าบ่ตกว่าซั่น บ่มีจักเม็ดว่าซั่น แห้งแล้งเบิด เส้นถนนแคนดงคูเมืองก็ตก ตอนนี้ก็ยังรินอยู่นี่ เอา ปอกแปกปอกแปกนี่ เอา แล้วทางนั้นบ่ตกนี่เป็นไปได้จั่งใด เอา แต่ว่าขับออกมาจากบ้านวุ้นมาในแคนดง คือจั่งถนนแห้งๆ โอ้ เปียกอยู่
ตกบ่แฮง
ตกบ่แฮง ในแคนดงตกน้อยเนาะ นี่เบิ่งว่าเริ่มดินแห้งแล้วนี่ เอาล่ะพี่น้อง เราสิมาพิสูจน์กัน ฝนตกบ่ทั่วฟ้า อย่าว่าอยู่แคนดงบ่ตกเถาะ
อืม
เริ่มสิแนมเห็นแล้วนะคะว่าในแคนดงก็ตกบ่แฮงนี่ แต่ว่าอยู่ในบ้าน อยู่บ้านวุ้นน่ะตกแฮงนี่ เบิ่งพอดินลายนี่พี่น้อง นี่ นี่ในแคนดง แสดงว่าตกแต่ในดงอีหลี ตกแต่ในป่า โอ้ย บ่ตกซ้ำ พอดินลาย พอลิดแลด พี่น้อง สำพอแต่เพิ่นว่าอยู่ชุมพลบ่ตกเด้อ แต่ขนาดในแคนดงห่างจากบ้านวุ้นแค่ 3 เอ้ย แค่ 7 กิโลอะ จากบ้านวุ้นมาในแคนดง 7 กิโล ผลสรุปนะคะ พอดินลายนี่พี่น้อง นี่ <laughs> ห่างกัน 7 กิโลเองแหม บ่น่าสิใช่แหม อยู่บ้านจนน้ำโหงใดโหงหนึ่งแหม เบิ่งอันนี้พอถนนลายๆ นี่ ตายเลย ไกลกันไคแน่ มาฮอดนี่บ่มีหยังจ้า <laughs> สรุป
เอาฝนไปส่ง
ตีเอาฝนไปส่งพี่น้อง มันบ่ตกเนาะนี่ กำลังรินนี่ เอาถนนแห้งเลยนี่ เส้นบ้านป้าอวดนี่ เอ้ย ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้อง งึดหลาย ห่างกัน 7 กิโลหนึ่งก็ได้ อันนี้แห้งหิน แห้งหิน กำลังรินหว่างวุ้นขี่รถมานี่เด้นี่ ตายเลย เส้นนี้ยังบ่ได้ตก สรุปนะคะ <laughs> นี่ มาฮอดนี่บ่มีเลย แห้ง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังสิคุมไล่ก้อนเมฆไป <laughs> ตีเล็กพาคุมไล่ฝนไป
เอาฝนไปส่งอยู่บ้าน
เอาฝนไปส่งอยู่บ้านว่าซั่นว่า เกิดมาก็บ่เคยเห็นดอกเด้อ เอาฝนไปส่งพะนะ แต่ว่ามันดินแห้งเลยนี่ บ่มีหยังเลย สรุปนะคะ มื้อนี้เราก็ได้หดต้นไม้คือเก่า อุตส่าห์ดีใจนะคะว่าสิบ่ได้หดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องหด เพราะว่าเรากำลังปลูก ย้านมันบ่ติด แต่ว่าก็เริ่มป่งยอดใหม่แล้ว แต่เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ให้มันชุ่มฉ่ำก่อนช่วงนี้ แห้งหิน แห้งหิน <laughs> แจ้งเลยว่ะ ตาย อิหยังมา
ฝน
ฝนมาแล้วว่าซั่นว่า
มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> มาแล้วนำก้นรถเลย
ขึ้นรถ ขึ้นรถ สิได้ไปเร็วๆ ขึ้นรถ
<laughs> งึดหลาย เอาฝนไปส่ง ตอนนี้เฮาก็กำลังข้ามนะคะ ข้ามเขตระหว่างบุรีรัมย์กับสุรินทร์นะคะ สะพานเส้นนี้ก็เป็นสะพานมิตรภาพเมืองบัวนะคะ แม่นบ่
แม่นแล้ว
คันหันหลังไปนี่ก็เป็นเขตบุรีรัมย์ หันหน้ามานี่เขตสุรินทร์ นี่ละห่างกันส่ำนี้ละพี่น้อง <laughs> วุ่นกับตี๋เล็ก
แจ้ง
นี่แห่งหินบ่นี่ เข้าเขตของสุรินทร์แล้วนะคะ สิพามาเบิ่งฝนตกบ่ทั่วฟ้า ความที่บ่เชื่อนะคะ หมู่ตี๋เล็กโทรมาว่าบ่ตกว่าซั่น บ่มีหยังเลยว่าซั่นว่า เลยบ่เชื่อว่าปะโถ อยู่บ้านคือตกจนท่วมไสท่วมหนึ่งก็เลยมานะคะ เพราะว่าย้านต้นไม้ตาย สรุปตามเห็นเลยจ้า แจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ย ตะเหลียใจเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งฝนตกบ่ทั่วฟ้า กำลังเฮาก็สิไปหดต้นไม้คือเก่าพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ